สวัสดีจ้า มื้อนี้มาปอกกุ้งกันเนาะ ปอกง่ายๆ มื้อนี้สิผัดถั่วจ้า ผัดถั่วหวาน ถั่วหวาน กุ้งสด พร้อมแล้วเนาะ เฮ็ดง่ายๆ กับข้าวกับปลา ปอกกุ้งก็ปอกง่ายๆ บ่ต้องย้อนหลังเด้อจ้า พี่น้องเฮ็ดง่ายๆ นี่ บ่ นี่ค่ะ เสียบเข้าไปหม่องนี้เลยจ้า งัดเข้าไปเลย กดกรรไกร มักแบบร่องแบบลึกๆ จั่งซี้เนาะ เฮากะ มันสิปอกง่าย ผ่าหลังให้เลย ผ่าหลังให้เรียบร้อย เฮาก็เอาไปล้าง ทำความสะอาด เส้นใยหม่องนี้ เส้นขี้กุ้งหม่องนี้เนาะ เฮาก็ดึงออก ออกได้แบบง่าย เฮาบ่ต้องเอามีดมาผ่า ถ้าเป็นยุคก่อนสมัยก่อน เฮาต้องใช้มีดแม่นบ่ เฮาต้องค่อยๆ ปอก ค่อยๆ ปอกจั่งซี้มันเสียเวลาจ้ะ มันเสียเวลา เดี๋ยวนี้บ่เอาแล้วจ้ะ เอาแบบนี้เลยง่ายที่สุดแล้ว เนี่ย แบบนี้ง่ายที่สุดแล้วจ้ะ เอาไอ้กรรไกรปลายแหลมๆ นะคะ สอดเข้าไปตัดเลยค่ะ ตัดแบบนี้เลย บัดนี้มันก็สิง่ายสำหรับเฮา เดี๋ยวเฮาก็เอาไปทำความสะอาด ดึงหลังกุ้ง ขี้กุ้งออกให้เบิด มันกุ้งหม่องนี้ก็บ่เอาเนาะ บ่เอาเพราะว่าไอ้ทางเฮาบ่กิน บ่กินก็เอาออกเลยจ้ะ ถิ่มไปเลย บ่ต้องกินมัน มื้อนี้เฮ็ดกับข้าวน้อยๆ ใส่กุ้งจักหกเจ็ดโตพอจ้ะ กุ้งนี่ยายบิวฟรีซน้ำแข็งไว้ บ่ทันได้นี่ปานใด บ่ทันได้อ่อนปานใด บ่ล้างซ้ำ <laughs> บ่ล้างน้ำแข็งซ้ำ เฮ็ดแบบนี้เลยจ้ะ มันง่าย มันง่ายเด้ แม่บ้านแม่เรือนของเฮานี่จ้ะ เฮ็ดแบบนี้เลยเนาะ แบบนี้ นี่ บ่ต้องไปผ่าหลังกุ้ง บ่ต้องผ่าหลังกุ้งเลยจ้ะ อันนี้หนีบแล้วก็มันก็สิผ่าหลังไปในโตเลย ทำความสะอาดก็ง่าย แกะก็ง่าย วิธีแกะกุ้งให้ง่ายๆ อีกวิธีหนึ่งนะ ที่แบบเฒ่าแก่เพิ่นสอนไอ้ยายบิวมาเนาะ เพิ่นบอกว่าถ้ากุ้งมันสดคักๆ เนี่ย เพิ่นบอกว่าให้ใส่น้ำอุ่น น้ำอุ่นเด้อค่ะ บ่แม่นน้ำร้อน น้ำอุ่น น้ำอุ่นเทลงไปเลยค่ะ สิเอาหน่อยเอาหลายปานใดก็เทลงไปเลยค่ะ เทใส่โตกุ้งอะเนาะ เนื้อข้างในกุ้งมันก็สิบ่แดง มันก็สิไอ้นี่พร้อม มันก็สิปอกง่ายพร้อม ง่ายบ่ ง่ายบ่จ้ะ เฮ็ดง่ายขนาดเด้ แม่บ้านยุคใหม่สมัยใหม่แบบพวกเฮานี่ บ่ต้องไปซีเรียสกันกับการเฮ็ดกับข้าวปานใดแล้วเนาะ ยุคยายบิวนี่ บ่ค่อยมีคนเป็นกับข้าวปานใดเด้ ยุค 2512 นี่ยากเด้ค่ะ ยากอยู่ ยุคนี้ยุควัยทอง <laughs> บ่อยากอายดอกเนาะ คำเว้าคำพวกเนี่ย เชื่อเลยว่าบ่อายเลยจ้ะ เพราะว่าตอนนี้ยายบิวก็ป่วยวัยทองอยู่ ก็ต้องดูแลเจ้าของ หงุดหงิดง่าย ร้อนวูบวาบ มันร้อนเด้จ้ะพี่น้อง ร้อนวูบวาบวูบวาบเด้ ถามผู้นั้นผู้นี้ว่าเฮ็ดจั่งใด อาการพวกนี้มันจั่งสิหาย เพิ่นบอกว่ากินถั่ว ถั่วทุกชนิดอะค่ะ ค่ะ ถั่วทุกชนิด แล้วก็กินน้ำเต้าหู้ กินข้าวหมาก หลักๆ เลยนะ ยายบิวกินคอลลาเจนจ้ะ คอลลาเจนซอยได้แน่นอนเลย ซื้อคอลลาเจนมากินจ้ะ คอลลาเจนอีหยังก็ไปหาเอาเด้อพวกเจ้า เดี๋ยวสิว่าโฆษณาให้เพิ่น ยายบิวกินคอลลาเจนจ้ะ หน้าตาผิวพรรณก็เลยเฒ่าน้อยลงนิดนึง บ่อยากเฒ่า <laughs> อันเว้าคลิปใดกับคลิปใดก็มีแต่เฒ่าเนาะ ก็มันเฒ่าแท้ๆ เด้พี่น้อง บ่แม่นเฒ่าธรรมดาเด้ ข้อยเนี่ย ข้อยเฒ่ามาโดนแล้วเด้ <laughs> ข้อยเฒ่ามาโดนจนลูกข้อยเรียนจบแล้ว <laughs> ข้อยสบายใจขึ้นนิดนึงแล้วจ้า เพราะว่าลูกข้อยเรียนจบแล้ว ข้อยบ่ต้องแบบหน้าดำคร่ำเครียดกับการเฮ็ดงาน เดี๋ยวนี้ข้อย แต่กี้ข้อยเฮ็ดงานข้อยเครียด ข้อยเครียดกับการเฮ็ดงาน ข้อยย้านบ่มีเงินให้ลูกข้อยอยู่ได้กิน ลูกข้อยก็ไปโรงเรียนต้องกินใช้ทุกมื้อเนาะ ตอนนี้ลูกข้อยก็พอได้เฮ็ดงานแล้ว จบมาเรียนเอกภาษาจีนเด้พี่น้อง เฮ็ดหยังรู้บ่ ทำงานแว่นท็อปเจริญ เด็กน้อยโควิดยุคนี้แหม หางานยากขนาด เอาส่ำนี้ล่ะเนาะ เดี๋ยวสิไปเฮ็ดกับข้าว